สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมเอกวรัญญูมรปานกับรายงานย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทย ตอนเดิมตอนที่แล้วนะครับท่านผู้ชมได้ทราบถึงสาเหตุที่ว่า ทำไมคณะราษฎรถึงได้ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครอง หรือที่เรียกอย่างหนึ่งว่าการอภิวัต 2475 รวมทั้งสาเหตุที่ว่าทำไมคณะราษฎรถึงได้ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองได้อย่างง่ายดายมาในตอนนี้นะครับท่านผู้ชมจะได้รับทราบว่าภายหลังจากที่กลุ่มคณะราษฎรได้รับชัยชนะแล้วจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างไปรับชมกันครับ
เมื่อพระยามโนปกรณ์นิติธาดาได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2476 ก็ได้เรียกประชุมสภาเพื่อกำหนดทิศทางให้บ้านเมือง โดยหนึ่งในหัวข้อการประชุมนั้นเป็นการพิจารณานำเค้าโครงเศรษฐกิจแห่งชาติของนายปรีดีพนมยงค์หรือที่เรียกกันว่าสมุดปกเหลืองมาใช้พัฒนาประเทศ ทั้งนี้ที่ประชุมมีมติให้ตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณา 14 คน การประชุมนั้นเป็นไปอย่างตึงเครียด เพราะมีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจนำโดยคณะราษฎรกลุ่มของนายแนบพหลโยธิน นายทวีบุญยเกต กับฝ่ายที่คัดค้านหรือคณะราษฎรกลุ่มพระยามโนปกรณ์นิติธาดา พระยาศรีวิสารวาจา และพระยาทรงสุรเดช โดยเหตุผลที่ทำให้บุคคลกลุ่มนี้ยืนคนละซีกกับนายปรีดีพนมยงค์ เพราะเชื่อว่าสมุดปกเหลืองเป็นรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้เป็นคอมมิวนิสต์อาจมีแนวคิดไปในทางล้มเจ้า สุดท้ายมติของคณะอนุกรรมการจึงไม่เป็นที่เด็ดขาด ต้องเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเพิ่มเติม
แน่นอน ความจริงแล้ว สมุดปกเหลืองน่ะนะก็ เพื่อที่จะให้การปฏิวัติ 2475 เนี่ยเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ อย่างที่ผมบอกแล้วเนี่ยนะเพราะประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เนี่ยนะครับนะมันจะต้องมีความสมบูรณ์ ในเรื่องทางเศรษฐกิจด้วย ประชาชนนะจะต้องไม่มีความเหลื่อมล้ำระหว่างมีกับจนมากนัก ท่านอาจารย์ปรีดีก็พยายามยกตัวอย่างเช่น นะ ได้ออก ภาษีมรดก นะคนรวยเนี่ยนะเมื่อตายแล้วที่มีมรดกจนเหลือล้นนะผมใช้คำว่าเหลือล้นนะเกินวงเงินที่กำหนดเนี่ย นะมรดกของคนรวยนะก็ต้องตกเป็นของแผ่นดิน ใช้ได้ไม่กี่ปีก็ถูกยกเลิกไป เนี่ยพยายามที่จะลดช่องว่างระหว่างสังคม
ร่างเค้าโครงเศรษฐกิจนี้ก็คือผสมผสานทุกอย่างเข้ามาอยู่ด้วยกันที่มันเป็นประโยชน์อะว่าง่ายๆในนี้มันก็จะมีทั้งการ การที่รัฐซื้อที่ดินของคนมีสตังค์ โดยพันธบัตรแล้วให้ดอกเบี้ย ทุกๆปี นะครับเพื่อที่จะให้รัฐเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เพื่อจะกระจายที่ดินนั้นให้กับราษฎรได้ทำอันนี้ท่านมองว่าก็เป็นสังคมนิยมอ่ะแต่ในขณะเดียวกันก็มีการกระจายอำนาจคือจะตั้ง เทศบาลจะตั้งดินนี้ที่มีอบตอบจอะไรต่างๆจะกระจายอำนาจให้กับประชาชนอันนี้เป็นประชาธิปไตย
ต่อมานายปรีดีได้ประกาศว่าจะลาออกจากตำแหน่งทางราชการหากแผนพัฒนาเศรษฐกิจไม่ผ่านมติของคณะรัฐมนตรีสร้างความลำบากใจกับคณะรัฐมนตรีผู้พิจารณาเป็นอย่างมาก แต่เมื่อคณะรัฐมนตรีได้อ่านพระราชบันทึกพระบรมราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือสมุดปกขาว ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจึงผ่อนคลายความกังวลลงและมีมติไม่ให้ความเห็นชอบเข้าโครงการเศรษฐกิจถึง 11 เสียงต่อ 3 เสียงมีผู้งดออกเสียง 5 คน แม้คณะรัฐมนตรีจะมีมติไปแล้วแต่ความร้าวฉานในคณะราษฎรยังคงอยู่ พระยามโนปกรณ์นิติธาดาและพระยาทรงสุรเดชเริ่มมองว่าคณะราษฎรซีกนายปรีดีเป็นพวกฝักใฝ่คอมมิวนิสต์นำมาซึ่งการใช้อำนาจความเป็นนายกรัฐมนตรีเคลื่อนไหวกดดันฝ่ายที่สนับสนุนนายปรีดีโดยมีนายทหารน้อยใหญ่คอยช่วยเหลือโดยการขู่ว่าจะพกปืนเข้าที่ประชุมสภาและยกพวกไปล้อมบ้านพักของนายปรีดีกลายเป็นข้ออ้างให้พระยามโนปกรณ์ออกพระราชกฤษฎีกาปิดสภาพร้อมงดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตราซึ่งถือได้ว่าเป็นการรัฐประหารเงียบมีการออกพระราชบัญญัติป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์พุทธศักราช 2476 และกวาดล้างจับกุมชาวเวียดนามที่สงสัยว่าเป็นคอมมิวนิสต์รวมทั้งคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์สยามก็ถูกจับและถูกจำคุก และสุดท้ายคือบีบบังคับนายปรีดีไปที่ประเทศฝรั่งเศส
หลังจากที่เกิดการปฏิวัติ 2475 แล้วเนี่ยนะฮะมันเกิดความขัดแย้งภายใน จะว่าเป็นความขัดแย้งภายในคณะราษฎรเองเดียวทีเดียวก็ไม่เชิงนะ คือผมคิดว่า มันเกิดปัญหาความขัดแย้งในเชิงของการตีความ นะว่า ประเด็นที่เถียงกันอยู่ก็คือว่า คณะราษฎรจะสร้างไทยใหม่หรือจะสร้างประเทศไทยเนี่ยฮะ ประเทศสยามใหม่เนี่ยหลังปฏิวัติยังไง นะครับคราวนี้ทางฝ่ายปีกที่ก้าวหน้าของคณะราษฎรเนี่ย คิดว่าจะต้องแก้ปัญหาโดยยกระดับคือการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจด้วย พวกนี้ก็เลยเสนอเข้าโครงเศรษฐกิจ นะฮะอาจารย์ปรีดีพลเสนอเข้าโครงเศรษฐกิจก็โดยมีผู้กลุ่มหนุ่มคณะราษฎรสนับสนุน เข้าโครงเศรษฐกิจเนี่ยก็เหมือนกับบูพรินท์ การดำเนินการด้านเศรษฐกิจของคณะราษฎร แต่คราวนี้ พวก เราจะใช้คำพวกหัวเก่ากันนะครับ จำนวนหนึ่งอาจจะรวมถึงพระยามโนด้วย พวกนี้ต้องการ การเปลี่ยนแปลงในระดับที่เบาบางมากอ่ะ คือหมายถึงเปลี่ยนแค่ โครงสร้างการบริหารแล้วก็ให้มีรัฐบาลแบบใหม่มาบริหาร ที่เป็นคาบิเนตนะมีคณะรัฐมนตรีมาบริหาร ก็พอแล้วนะฮะ ก็คือหมายถึงว่าแค่เอาพระราชอำนาจจากพระมหากษัตริย์เนี่ยมาอยู่ที่ ขุนนางข้าราชการก็พอแล้วถือว่าใช้ได้นะ ถ้า ปฏิรูปไปมากกว่านั้นเนี่ยพวกนี้อาจจะก็ไม่เห็นด้วย มันก็เลยนำมาซึ่งความขัดแย้งระหว่างฝ่ายของพระยามโน ปกรณ์ฝ่ายหนึ่งกับคณะราษฎรส่วนใหญ่ฝ่ายหนึ่ง
เนื่องจากว่า คนที่อาจารย์ปรีดีเสนอและเชิญมาเป็นนายกเนี่ยคนแรกเนี่ยก็คือพญามโนปกรณ์นิติธาดาซึ่งเป็นนักกฎหมายมาก่อนซึ่งอาจารย์ปรีดีก็คิดว่าท่านก็เคยเป็นอาจารย์เรามาก่อนก็น่าจะมีความคิดทันสมัยท่านไม่ทันสมัยจริง ท่านก็ หาว่าอาจารย์ปรีดีเนี่ย เป็นคอมมิวนิสต์
อย่างไรก็ตามปัญหาในคณะราษฎรยังไม่จบเพราะพระยามโนปกรณ์นิติธาดาได้ประกาศให้ข้าราชการที่เป็นสมาชิกสมาคมคณะราษฎรลาออกจากราชการเนื่องจากกฎหมายรองรับความเป็นพรรคการเมืองยังไม่มีการประกาศใช้ทำให้ต้องแปรสภาพจากสมาคมคณะราษฎรเป็นสโมสรคณะราษฎรส่งผลให้เกิดความไม่พอใจในหมู่สมาชิกคณะราษฎรต่อตัวพระยามโนปกรณ์ ทางด้านคณะราษฎรฟากทหารบกก็มีความขัดแย้งโดยพระยาพหลพลพยุหเสนาผู้บัญชาการทหารบกมองว่าพระยาทรงสุรเดชรองผู้บัญชาการทหารบกมีอำนาจมากเกินไปความไม่ชอบพอกันในกลุ่มคณะราษฎรส่งผลให้บ้านเมืองเดินหน้าไปอย่างขลุกขลักบีบให้พระยาพหลพลพยุหเสนาลุกขึ้นมาทำรัฐประหารล้มรัฐบาลพระยามโนปกรณ์นิติธาดา โดยได้รับความร่วมมือจากหลวงพิบูลสงคราม และหลวงสุภชาไสยในวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2476 และยกตัวเองขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีโดยระบุเหตุผลของการรัฐประหารว่าด้วยคณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินณบัดนี้ไม่ถูกต้องครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญโดยเริ่มต้นปิดสภาผู้แทนและงดใช้รัฐธรรมนูญเป็นหลายบทคณะทหารบกทหารเรือและพลเรือนจึงเห็นเหตุจำเป็นเข้ายึดอำนาจการปกครองเพื่อให้มีการเปิดสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญ
ในระหว่างที่ปิดสภานั้นพระยามโนก็ ปกครองโดยการออกพระราชกฤษฎีกา คือหมายถึงว่าเป็นคำสั่งหรือเป็นกฎหมายที่ออกโดยคณะบริหาร เพราะไม่มีสภามาออกกฎหมายใช่ไหม นั่นก็ออกพระราชกฤษฎีกาปกครองแทน ก็การดังนั้นเนี่ยลักษณะการปกครองของพระยามโนขณะนั้นก็มันก็ไม่ชอบด้วยระบบประชาธิปไตย วันที่ 20 มิถุนายน พญาผล กับหลวงพิบูลสงครามกับหลวงสุพยาศัย ก็เลยทำรัฐประหารครั้งที่สองในการโค่นฝ่ายพญามโน ลงแล้วก็เอาคณะราษฎรเอาหมายถึงว่าเอาอำนาจเนี่ยมาอยู่กับคณะราษฎรส่วนใหญ่แทน
ต่อมารัฐบาลของพระยาพหลพลพยุหเสนาได้ให้การสนับสนุนนายปรีดีพนมยงค์ที่ลี้ภัยการเมืองนานถึง3 เดือนกลับสู่ประเทศไทย และมีการเชิญให้เข้าเป็นรัฐมนตรีลอยเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2476 ทำให้เกิดการคาดการณ์ไปต่างๆนานาว่าจะมีการนำเข้าโครงการเศรษฐกิจของนายปรีดีเข้ามาใช้แนวนโยบายของรัฐบาลและจะต้องก่อความเดือดร้อนให้กับเชื้อพระวงศ์ขุนนางและผู้ที่จงรักภักดีต่อระบบกษัตริย์
และนั่นก็คือความขัดแย้งของกลุ่มคณะราษฎร เหตุการณ์ต่อจากนั้นเป็นการต่อสู้กันระหว่างกลุ่มหัวเก่า ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์กับกลุ่มหัวใหม่ในระบอบประชาธิปไตย เหตุการณ์ต่อจากนั้นมีชื่อเรียกว่ากบฏบวรเดช สำหรับวันนี้ผมเอกวรัญญูมนปานและทีมงานย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทยต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ร่างพรายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่องฟากฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดังโคมทองผ่องเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากพวงทุกคน พายุฟ้า คลื่นคม คุกคาม เดือนลับยามแผ่นดิน มืดมน ดาวสถานยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคน อยู่ มิไหว ขอเยาะเย้ยทุกข์ยากฝากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับมาลาย ดาวยังพรายศรัทธา ยื้อฟ้าดิน ขอ เยาะเย้ยทุกข์ยากฝากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับมาลาย ดาวยังพรายศรัทธา ยื้อฟ้าดิน ดาวยังพรายอยู่จน ฟ้า